สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับกับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเทอมที่ 2 นะครับ แต่ว่าเราก็จะนับ EP ต่อนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 15 แล้วนะครับ ซึ่งคุณครูก็หยิบเรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ขึ้นมาพูดคุยกับนักเรียนนะครับ คุ้นๆไหมครับ เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ ถ้าเกิดใครเคยเรียนมาแล้วในป.1 หรือป.2 นะครับ หรือว่าใครเคยผ่านตามาแล้ว แต่ว่าอาจจะยังจำได้ไม่มากพอนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะเอาเรื่องนี้นะครับ อาหารหลัก 5 หมู่เนี่ยมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในป.3 นะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานะครับ คุณครูก็มีรูปภาพอาหารมาให้นักเรียนสังเกตนะครับ อย่างแรกที่คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตนั่นก็คือ ในภาพนะครับที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นี้นะ ว่ามีอาหารอะไรบ้างนะครับ เห็นอะไรบ้างครับนักเรียน เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ อาหารนะครับ อย่างแรกที่เราเห็นเลยเด่นมากนะครับ นั่นก็คืออะไร ไก่ทอดใช่ไหมครับ อะไรอีก ลาบใช่ไหมครับ แล้วก็น้ำตกนะครับ หมูยอ มีอะไรครับ เนื้อทอดเห็นไหมครับ เนื้อทอด หมูย่างนะครับ แล้วก็ผัดหมี่นะครับ เอาหลักๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเห็นแล้วว่าในรูปเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูอยากให้นักเรียนสังเกตอาหารที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ย ว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยมันควรจะไปจัดอยู่ในอาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ใดบ้างครับนักเรียน อย่างแรกเลย ไก่ทอดใช่ไหมครับ เนื้อไก่ก็จัดอยู่ในหมู่ที่ 1 นะครับ นั่นคือโปรตีนนะครับ ลาบก็เหมือนกัน มีเนื้อหมูเป็นส่วนผสมหลักนั่นก็คือโปรตีนเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีผักด้วยนั่นก็คือเป็นหมู่ที่ 3 นั่นเองนะครับ วิตามินนะครับ ส่วนหมูยอเห็นไหมครับ หมูยอ จริงๆแล้วเนี่ยหมูยอกับผัดหมี่เนี่ยมีส่วนผสมของแป้งเป็นหลักนะครับ ซึ่งแป้งก็จัดอยู่ในอาหารหมู่ที่ 2 ใช่ไหมครับ นั่นก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับ เราสังเกตกันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ อาหารหลัก 5 หมู่นะครับ เป็นสารอาหารหลักที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เจริญเติบโตสมวัยนะครับ ซึ่งอาหารหลัก 5 หมู่นะครับ ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่หมู่ที่ 1 เลยนะครับ นั่นก็คือหมู่ โปรตีนนะครับ อาหารประเภทเนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วนะครับ จะให้สารอาหารที่เป็นโปรตีนเป็นส่วนใหญ่นะครับ จริงๆมันก็มีอย่างอื่นผสมด้วย แต่ว่าพวกนี้ที่คุณครูพูดขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เนื้อสัตว์ นมไข่นะครับ หรือว่าถั่วเมล็ดแห้งต่างๆนะครับ จะให้โปรตีนเยอะกว่า สารอาหารชนิดอื่นนะครับ ซึ่งโปรตีนเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะไปซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอนั่นเองนะครับ เมื่อร่างกายถูกใช้งานในทุกๆวัน ก็มีการ สึกหรอของร่างกายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือ ส่วนต่างๆนะครับ โปรตีนก็จะที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้กลับมามี สภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานในวันถัดไปนั่นเองนะครับ ซึ่งอาหารที่คุณครูยกตัวอย่างมา ของโปรตีนนะครับ อย่างแรกก็คือเนื้อปลา ปลาส้มนะครับ แต่ว่ามันก็คือเนื้อแซลมอนนั่นเองนะครับ แต่ว่าวัยรุ่นเขาเรียกกันว่าปลาส้มนะครับ เพราะมันสีส้ม ต่อไปนะครับ ถั่ว ไม่ว่าจะเป็นแอลมอนด์ ถั่วลิสง ถั่วดำ ถั่วแดง งา ได้หมดเลยนะครับ มาให้โปรตีนเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไป เนื้อสัตว์นะครับ หมู เป็ด ไก่ วัว ให้โปรตีนเป็นหลักเหมือนกันหมดนะครับ นม นมวัว นมถั่วเหลือง นมแพะ ก็ให้โปรตีนเป็นหลักเหมือนกันนะครับ ไข่ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่นกกระทา ได้หมดเลยครับ ให้โปรตีนเหมือนกันหมดนะครับ แหล่งอาหารหลักๆที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไข่ถั่วนมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เต้าหู้ พวกนี้จะเป็นแหล่งโปรตีนหลักของเรานะครับ สังเกตไหมครับว่าในแต่ละมื้ออาหารเนี่ย จะมีเนื้อสัตว์ ผสมอยู่ในอาหารด้วยแทบจะทุกมื้อเลยใช่ไหมครับ มันก็คือ หมู่ของโปรตีนเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราเมื่อกินเข้าไปเนี่ยทำให้เราอิ่มนานขึ้นนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะย่อยยากนะ ต่อไปหมู่ที่2นะครับนั่นก็คือหมู่ คาร์โบไฮเดรตนะครับ สารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ย เราจะ พบเจอหรือว่า กินเข้าไปเนี่ยนั่นก็คือพวก ข้าวแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ จะให้พลังงานกับร่างกายของเรานะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในหมู่คาร์โบไฮเดรตเนี่ย คาร์โบไฮเดรตนะครับ เป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ ไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไป นั่นคือไม่ทานข้าวนะครับ ก็จะทำให้รู้สึก ร่างกายเนี่ยไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเลยนะครับ เพราะว่า ร่างกายไม่สามารถ ดึงพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต ออกมาใช้ได้นะครับ เพราะเราไม่กินเข้าไป นอกจากจะเป็นข้าวแป้งน้ำตาลแล้วก็ยังมีพวก มันสำปะหลังนะครับ เผือกอะไรพวกนี้นะครับ ให้ พลังงานในรูปแบบของคาร์โบไฮเดรตทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปหมู่ที่3นะครับ นั่นก็คือ ผักนั่นเอง ผักเนี่ยจะให้ วิตามินนะครับ แล้วก็เกลือแร่นะครับ ซึ่งหมู่ที่3กับหมู่ที่4เนี่ยจะ ใกล้เคียงกันนะครับ ผักและผลไม้ หมู่3เป็นผัก หมู่ที่4เป็นผลไม้นะครับ ก็จะให้วิตามินและเกลือแร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะแยกเป็น ผักเป็นหมู่ที่3กับผลไม้เป็นหมู่ที่4เท่านั้นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ผักกันก่อนนะครับ ผักเนี่ย จะ ให้วิตามินและเกลือแร่กับร่างกายใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่านอกจากจะให้วิตามินและเกลือแร่แล้วเนี่ย เขายังมี กากใยอาหารหรือว่าเส้นใยอาหารเนี่ยที่จะช่วยนะครับ ทำให้ ระบบขับถ่ายหรือว่าลำไส้ของเราเนี่ย ดีมากขึ้นแล้วก็สะอาดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งผัก คุณครูจะแนะนำให้กินผักหลายๆสีนะครับ ไม่ใช่กินแค่ผักสีเขียวอย่างเดียว อย่าให้กินผักสีม่วงด้วยนะครับ หรือว่าสีส้มสีแดงด้วยนะครับ เช่นกะหล่ำม่วง มะเขือเทศ แครอท อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะให้วิตามิน ที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปหมู่ที่4พูดไปแล้วใช่ไหมครับ นั่นคือผลไม้ให้วิตามินและเกลือแร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในผลไม้บางชนิดเนี่ยจะมีคาร์โบไฮเดรตที่สูงกว่า ผักนั่นเองนะครับ ในเมืองไทยผลไม้เมืองไทยเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ คุณครูเลยจะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยรับประทาน ผลไม้ ตามฤดูกาลนั่นเองนะครับ ซึ่งในผลไม้นะครับจะมีวิตามินซีที่สูงนะครับ เป็นพวกผลไม้รสเปรี้ยวนะครับ ส่วนผลไม้ที่มีสีเหลืองนะครับ ก็จะมีวิตามิน A สูงนะครับ เช่นมะละกอ มะม่วงสุกนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเปรี้ยว ก็เลยจะให้วิตามิน A มากกว่านะครับ ถ้าเกิดอันไหนที่มีรสชาติค่อนข้างเปรี้ยว ก็จะได้วิตามิน C เยอะนั่นเองนะครับ ต่อไปหมู่สุดท้ายครับ หมู่ที่5 ไม่แนะนำให้กินหมู่ที่5เยอะ แต่ว่าก็ขาดไม่ได้นะครับ กินบ้างแต่ก็ไม่ได้กินเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดกินเยอะหมู่ที่5มันคือไขมัน กินเข้าไปเยอะๆก็จะทำให้ไขมันมาสะสมในร่างกายของเรา มากเกินไป อาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีทำไมครับ น้ำหนักที่ เกินเกณฑ์ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นกินให้พอดีนะครับสำหรับหมู่ที่5ซึ่งหมู่ที่5เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเหมือนกันนะครับ ไขมันให้พลังงานกับร่างกายเยอะพอๆกับคาร์โบไฮเดรตเลยนะครับ แต่ว่า ไขมันเนี่ย มันจะมีวิตามินนะครับที่เข้ามาช่วยในการดูดซึมแล้วก็สลายไขมันในร่างกายของเรานะครับ ไขมันที่จะละลายในวิตามินนั่นก็คือวิตามิน A วิตามิน D นะครับ แล้วก็วิตามิน E แล้วก็ตัวสุดท้ายนั่นคือวิตามิน K นั่นเองนะครับ ซึ่งอาหารที่เป็นแหล่งอาหารหลักๆของไขมันนะครับ ที่เราจะหากินได้นั่นก็คือไขมันจากพืชนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆน้ำมันพืชใช่ไหมครับ น้ำมันถั่วเหลืองนะครับ อันนี้เอามาใช้สำหรับประกอบอาหารหรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะครับ ส่วนอย่างอื่นที่มีไขมันเหมือนกันนั่นก็คือพวก ชีสนะครับ หรือว่า ถั่วนะครับ ก็มีนะ แอลมอนด์ก็มีไขมันเหมือนกัน อะโวคาโดก็มีไขมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในเนื้อสัตว์ก็จะมีไขมันแทรกอยู่ตามเนื้อสัตว์เหมือนกันนะ เช่นหนังไก่ หมูสามชั้น อันนี้ใครชอบกินไหมครับ หมูสามชั้น มีไขมันเยอะมากๆเลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เลือกกินเลือกทานให้พอดีนะครับ อย่าทานเยอะเกินไปนะ สำหรับหมู่ที่5ไขมันนะครับ อาหารหลัก5หมู่เนี่ยจะให้สารอาหารที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันของเราเนี่ยควรจะรับประทานให้ครบ ทั้ง5หมู่นะครับ ไม่มีหมู่ใดหมู่หนึ่งมากเกินไป หรือไม่มีหมู่ใดหมู่หนึ่งน้อยเกินไปนะครับ ทานให้พอดีในแต่ละหมู่นะครับ โปรตีนก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ คาร์โบไฮเดรตรองลงมานะครับ วิตามินและเกลือแร่ก็ ทานให้มันพอสมควรนะครับ ส่วนไขมัน ทานเท่าที่จำเป็นนะครับ ทานให้พอดี อย่าทานเยอะนะสำหรับหมู่ที่5นะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนช่วยกันสังเกตภาพอีกแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ พิจารณาภาพอาหารนะครับ แล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่า อาหารที่นักเรียนเห็นเนี่ย มีส่วนประกอบของไขมันหรือว่าน้ำมันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับ เขียนคำตอบลงในสมุดนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้นักเรียนดูภาพอย่างแรก แกงเขียวหวานนะครับ นักเรียนคิดว่าแกงเขียวหวานมีส่วนผสมของไขมันหรือว่าน้ำมันหรือเปล่าครับ คุณครูจะบอกว่าอย่างนี้ครับ แกงเขียวหวานใส่กะทินะครับ ซึ่งกะทิ มีไขมันนะครับ ไม่ได้เฉลยนะครับ คุณครูแนะนำนะอันนี้ ต่อไปนะครับ ผักต้ม เอาผักมาต้ม นักเรียนคิดว่า อาหารชนิดนี้เนี่ย ผักต้มเนี่ย มีส่วนผสมของ ไขมันหรือว่าน้ำมันหรือเปล่า อันนี้ไม่แนะนำแล้วนะครับ อันนี้คิดเอง ผักต้มนะครับ มีหรือเปล่า ต่อไปข้าวเหนียวนะครับ มันเป็นหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรต นักเรียนคิดว่าในข้าวเหนียวเนี่ยมันจะมีไขมันหรือว่าน้ำมันหรือเปล่านะครับ มีหรือเปล่านะ ถ้าเกิดใครคิดว่ามีหรือว่าคิดไม่มี ก็ให้เขียนตอบลงมาในสมุดนะครับ แล้วส่งมาที่คุณครูนะ สุดท้ายเลยนะครับ อาหารยอดนิยมซึ่งตัวคุณครูก็ชอบเหมือนกันนะครับ ไก่ทอด โดยเฉพาะวิงแซบนะครับ คุณครูก็ นานๆทานทีเหมือนกันนะครับ ก็ให้นักเรียนสังเกตนะครับ ไก่ เป็นเนื้อสัตว์นะครับ อยู่ในหมู่โปรตีน แต่ว่า ไก่เนี่ยมันมีหนัง ในหนังของไก่มันมีอะไรหรือเปล่านะครับ มีไขมันไหม แล้วที่สำคัญเขาเอามาทอดด้วย เขาใช้อะไรทอด อันนี้ ตอบกันมานะครับ ในสมุดนะครับ ไม่ต้องวาดรูปนะครับ เขียนมาเลย ข้อที่1 แกงเขียวหวาน มีหรือไม่มีไขมันตอบลงมานะครับ ข้อที่2 ผักต้ม มีหรือไม่มีไขมันก็ตอบมานะครับ ข้าวเหนียวเหมือนกัน เขียนว่าข้อที่3 แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็วงเล็บข้างหลังว่ามีหรือไม่มีไขมันนะครับ เอาที่นักเรียนตอบมานะครับ เหมือนกันข้อสุดท้ายไก่ทอดก็เขียนมา ข้อที่4 ไก่ทอดนะครับ แล้วก็วงเล็บด้วยคำตอบที่นักเรียนจะตอบ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับ เราได้เรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับ อาหารหลัก5หมู่ไปแล้วนะครับ ก็หวังว่านะครับ นักเรียนจะเอาความรู้เรื่องอาหารหลัก5หมู่เนี่ย ไปสังเกตอาหารที่เราจะทานในทุกๆวันต่อจากนี้นะครับ ว่ามีหมู่ใดหมู่หนึ่งมันมากเกินไปไหม หรือว่า มื้อไหนเนี่ยที่มันมีไขมันค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับ ก็จะ หวังว่านักเรียนจะเอาความรู้เรื่องอาหารหลัก5หมู่ของคุณครูเนี่ย ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูก็ มีเนื้อหาที่จะมาพูดคุยกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งก็ เอาไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ ในสัปดาห์นี้ EP ที่ 15 เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่ ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย